<laughs> โอเค
อุตส่าห์จะปั่นมาแบบน่ารักน่ารัก
ได้ยินไหมน่ารักไหม
น่ารัก
เคยคิดมาก่อนไหมว่าจะได้ปั่นจักรยานที่ไอคอนสยามไม่เคยคิด
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเนาะไม่เคยเนาะโอเคโอเค
ครับผม
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ศิลปินนะหายใจก่อนนะฮะเอานะฮะทุกคนนะฮะเดี๋ยวมาจับ ผู้โชคดีดีกว่านะมาเล่นเกมนะฮะซึ่งเกมของเรามีชื่อเกมว่า เล่นเกมไปไหนดีครับ ไปไหนดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญกล่องนะฮะ
Lucky Draw สามคน
ไปไหนดีครับ
จับ lucky draw คนละ3คน
โอเค
ท่านละ3คน อย่างที่บอกไปเอสเอทำบอกว่ามีนะฮะโคเลโคเลหน่อยครับเยอะมากจริง โอเค
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย ตายแล้ว
ทำไม
ขอโทษนะคนเมื่อกี้นะไม่เห็นจริงๆนะฮะ อ่ะ
ได้ไหม
ขอยังวางไว้ที่ฝ่ามือโอเคหนึ่งแล้ว
อ่ะ หนึ่ง
เอาล่ะทีนี้
โอ้เยอะมากอ่ะ
มีสองใบเลยก็ได้นะ
พี่มีอีก
ก็คือทีมใครทีมใครทีมคนนั้นนะเพราะฉะนั้น เพื่อพิธีกรนอนน้อยฮะฝากเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวปนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวให้ปิงโคเลก่อน3คน3คน2แล้ว
โอเค
ไม่น่าเชื่อเนาะปั่นจักรยานได้เหงื่อเหมือนกันเนาะ
โอเค สุดๆไปเลย
สุดๆแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่มาโอกาสให้อ่ะ
โอเค โอเค
มีนฮะเดี๋ยวมีน
จับอีกสอง
จับอีก2
โอเค
โอเค โอเคได้เลยฮะ เอาเลยฮะท่านแรก ทีมปิงนะทีมปิงนะทีมปิงนะเพื่อการเป็นการยืนยันตัวตนนะถ้าเป็นคุณคุณกรี๊ดขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วระบบเป็นนวดนะฮะ
ไม่เขาไม่กินเพราะเขาไม่อยากขึ้นแน่นอนแฟนคลับมีไม่เคยอยากเล่นเกมจริงๆจริงๆ
เกม 所以等一下抽中谁你直接尖叫声啊，尖叫声了 โอเคนะ อันแรกคือขอความแสดงความยินดีกับ C4 C4 อยู่ไหน C4 อยู่ไหน
ไหนอะ
ข้างบนเลยเหรอ
ซีซีอ๋อยกมน
C4 นะครับ N N 4 3อยู่ไหม อยู่ไหมอย่าผลักแขนเพื่อน อย่าเกี่ยงกัน นี่ไงคนเสื้อสีส้มใช่เลยใช่ไหม ไม่ใช่เหรอโอ้โหรีบปิงรีบโบกมือเลยอะ
ไหนอะ
ไม่ลงมาเลยอะ ด้วยความสัตย์จริงเกมไม่ใช่ชักเขยอจริงๆไม่ได้ลำบากขนาดนั้น C4 C4 N N 4 3 อยู่ไหนฮะคนพี่เสื้อชมพูใช่ไหม กรีดขิงเพื่อนข้างๆสักทีหนึ่งได้ไหม
อ๋อพี่มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วละอ่ะคนแรกคนแรก
เรามาแล้วอ่ะ โอ้คนแรกคนที่สอง โซน A3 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 อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้
นะฮะขอแสดงความยินดีกับ L14 L14 อยู่ไหนฮะ แสดงความยินดีด้วยนะฮะมีน้ำพกน้ำมานะฮะ
ผมบอกแล้วว่าเขาไม่ค่อยอยากเล่น
เขาไม่ค่อยอยากเล่นหรอ
เขาไม่ค่อยอยากเล่น น้อยใจอ่ะ
น้อยใจซะแล้วว่า
นี่ นี่เกมเนี้ยปิงอุตส่าห์เป็นคนบอกเขานะว่าจะเล่นเกมเนี้ย จริง
โอเคอ่ะ
ๆจริงๆพูดจริง
โอเค และท่านสุดท้ายนะครับทีมปิงนะฮะก็คือ
ปิงออกไปทำหน้ามันอะไรมันออกไหมออก
C3
ฮะอะไรฮะ
C3 โอเคได้เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาต
มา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 
เดี๋ยวพี่ประกาศให้จะให้สองคนไปซับหน้าก่อนนะโอเคระบบเผาผลาญดีมากเลยนะโอเค C เอา
มาผมช่วย
ถูกต้องแล้ว
เอา C4 ครับ
โทษทีนะ C4 อยู่ไหนโซน C4 อยู่ไหน หุย สี่มานะวันนี้สี่บนนะ ขอแสดงความยินดีกับ TT 53 is congratulations TT 3ใช่ไหม ใช่ไหม เดินลงมาเลยฮะเดินลงมาได้เลยลงมาได้เลยนะครับ congratulations นะ อ่ะ มาต่ออันนี้คือทีมของมีน
ของมีนครับ
ทีมมีนนะทีมมีนนะทีมมีนนะ ขอโซนแรกคือ A2 Where are you A2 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 ขอแสดงความยินดีกับ D 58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 โอเคคนนั้นเจอแล้วใช่ไหม
D58 ครับ อ๋อเขาก็ไม่อยากเล่นครับ
แสดงความยินดีนะฮะ
ไม่รู้ว่าแสดงความยินดีดีหรือเปล่า
โอเค ดีดีดีมาเล่นอยู่แล้วเนาะอ่ะต่อมา ขอแสดงความยินดีกับโซน B3 B3 อยู่ไหน B3 center เลยเนาะ center เลยเนาะ B3 ขอแสดงความยินดีกับ F F 3 3 F F 3 3 F F ซันซันFF double three นะฮะโอเคต่อมา โซน A3 A3 อยู่ไหน A3 A3 นะขอแสดงความยินดีกับ อันนี้อะไรอ่ะภาษาอังกฤษหรือ
O1
O1 เนาะ O1
O1
O1 อยู่ไหนโอเค O1 right โอเคครับขอเสียงปรบมือกับผู้ประสบภัยเป็นผู้โชคดีด้วย
น้อยใจอ่ะ
ไม่ใช่ล้อเล่นนะเกมไม่ยากเกมไม่ยากเลยเกมไม่ยากเลยเกมไม่ยากเลยจริงๆ
ง่ายมาก
เอา
จอยจอย
เดี๋ยวทีมงาน เอา
มา
คูปองใช้คำว่าคูปองนะฮะไปเช็คหน่อยเดี๋ยวพี่ขอจะพูดกติกานะทุกคนกติกาง่ายมากจริงๆนะฮะก็คือ นะครับกติกาของเราเนี่ยครับคือเล่นทีละทีมโดยจะให้มีและปิงนะครับเป็นคนทายคุณสองคนต้องเป็นคนทายนะฮะ
ครับ
แล้วก็โดยแฟนคลับจะเป็นคนใบ้นะครับให้ ให้หัวหน้ากลุ่มของคุณทายได้ถูกนั่นเองครับ โดยนะฮะจะเริ่มเล่นครับจะให้มีนและปิงทำท่าขับรถพร้อมพูดว่าไปไหนดีครับ แล้วแฟนๆก็ต้องเป็นใบ้คำนะครับเป็นหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของก็คือไปซื้อของ หรือว่าเป็นบุคคลก็คือไปหาใครนั่นเองนะครับ เราจะมีทั้งหมดหมวดหมู่ละ 8 คำใบ้นะฮะแล้วก็ทีมไหนทายได้มากกว่าภายใน1ทีถือว่าเป็นผู้ชนะนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต recheck นิดนึงนะฮะโอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคครับ
ว่าด้วยเรื่องการเล่นเกมเนี่ยคุณสองคน ปกติเล่นเกมใครชนะ ใครนะ อุ้ยสูสีนะเช็คโพลสูสีนะ
ไม่เสมอไป
ไม่เสมอไปใช่ไหม
ผมได้ยินแต่ชื่อปิงเมื่อกี้
อะไรนะ
ได้ยินแต่ชื่อปิง
บางครั้งมีก็ชนะ
หรอ
ใช่ใช่
แล้วแต่เกมครับ
โอเคโอเค เล่นเกมเนาะเล่นเกมเนาะ
ครับผม
เพื่อความปลอดภัยนะทุกคนนะเกมนี้ไม่ได้อะไรจริงๆนะนอกจากความภาคภูมิใจ พูดเรื่องจริง ไม่ได้โกหกด้วยเนาะโอเคโอเคได้เลยอ่ะตอนนี้ทีมงาน recheck พร้อมยัง พร้อมยัง ถ้ายังไม่พร้อมนะฮะเดี๋ยวมีจะเต้นโชว์ทั้งสองเพลง